ด่ากามินหน่อยกามินคือใครเอ่ย คือเรื่องของเรื่องต้องอัปเดตผมนิดนึงนะวันนี้ผม ไม่ได้ติดตามข่าวมากนัก แฟนแน็กชาลีแน็กชาลีคือใครครับ ขอโทษนะไม่ไม่ได้กวนตีนสาบานได้ผมผมมีข้อมูลน้อยมาก นะครับ แน็กชาลีคือใครครับ ขอโทษนะสาบานได้ไม่ไม่ได้กวนตีนเลยผมผมช่วย บอกข้อมูลสักนิดนึง คือบางเรื่องผมผมจะข้าม ดาราอ๋อ แน็กชาลีนี่เป็นดาราและกามินเป็นไงครับ แน็กชาลีที่เคยเล่นแฟนฉันโอ้โหเชื่อไหมไม่เคยดูหนังไทยเลยหนังฝรั่งยังไม่เคยดูเลยนะ นะครับตั้งใจว่าจะไปดูจะไปดูก็ไม่เคยได้ดูสักทีนะโดนหนังออก กามิน กามิน สกอยเกาหลี พระเอกเรื่องแฟนฉัน แน็กชาลีเป็นดาราแสดงเรื่องแฟนฉัน มีแฟนเป็นเกาหลี ชื่อกามินแล้วยังไงต่อ ไม่ได้ไงต่อหรอกแล้วใจผมพูดยังไงครับ คือผมไม่รู้จริงๆไม่เคยตามใจเลยไม่เคยรู้จริงครับนะ ผู้หญิงเกาหลีมาหลอกเงินคนไทยกลับประเทศตัวเองเอาก็เสือกโง่เขาหลอกกันช่วยอะไรได้นะครับ ผู้หญิงเขาก็มีนะครับมีหน้าตาเป็นอาวุธนะครับมีจริตความเป็นหญิงครับ แล้วทำไมครับเขาทะเลาะกันเขาเป็นแฟนกันแล้วเขาเลิกกันหรือยังไงครับผู้หญิงหลอกผู้ชาย ก็มึงเสือกควายเองนี่ ใช่ไหมครับ ก็ผู้ชายไทยเป็นควายไง แฟนฉันเมื่อสิบห้าปีก่อนโอ้โหยิ่งไม่ได้รู้เรื่องเลยไม่เคยดูหนังเลยครับ ทำไมใจผมด่าการมีเรื่องอะไรครับ แน็กชาลีแล้วไงแน็กชาลีนี่มันเป็นไงมันเป็นเทวดามาเกิดไม่อะไรนะ เออทำไมผมผมก็เลยผมจำได้คือโอเครู้ว่าดาราไทยแล้วไงมีแฟนเป็นชาวเกาหลี แล้วไงชาวเกาหลีผู้หญิงเกาหลีทิ้ง แล้วไงต่อ ยังไงเลยครับ กามิน กามินเป็นชาวเกาหลีเอ๊ะทำไมชื่อกามินวะ แน็กชาลีเป็นดาราที่ดีคนหนึ่งเหรอเขาทำความดีอะไรบ้างแน็กชาลี ไม่รู้จริงๆถามอย่างคุณให้ใจหายยังนึกหน้าไม่ออกเลยว่าแน็กชาลีคือใครเนี่ย เขาอยากให้พี่ด่าผู้หญิงเขาไปด่าเขาเรื่องอะไรครับ มันเป็นเรื่องของคนสองคน คุณรักกันก็เรื่องของคุณคุณทะเลาะกันก็เรื่องของคุณผมจะไปยุ่งเลยแล้วพวกเราไปเสือกอะไรเนี่ยเขาเนี่ย ฮะเออถ้ารู้จักแน็กแน็กเกตลินรู้จักแต่ถ้าแน็กชาลีไม่รู้จัก ใช่ไหมครับ เออไม่ได้ไงอะ คือไม่เลยผมก็พยายามจะตามแต่เพราะวันนี้ผมก็ไม่มีเรื่องจะคุยเอออยากให้ผมไปแสดงทัศนคติครับ แล้วผมไม่รู้จริงว่า ไอ้แน็กชาลีเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรกับชีวิตคนไทย เออใช่ไหม ใช่ไหมเขามีความสำคัญเขาเป็นคนสำคัญของสังคมเขาเป็นนัก อะไรช่วยเหลือสังคม หรือเขาเป็นอะไรครับหรือเป็นแค่ดาราแล้วยังไงดาราก็ดารา ดาราก็ขายหน้าตาเต้นกินรำกินขายชื่อเสียงขายหน้าตาใช่ไหม ดังนั้นประชาชนก็ชื่นชมเขาจากผลงานการแสดงแต่ว่าไม่ควรจะไปเสือกเรื่องส่วนตัวเขาใช่ไหมครับ ดาราก็คือคนคนหนึ่งครับ ดังนั้นผมไม่ค่อยสนใจเรื่องส่วนตัวดาราจะมีผัวกี่คนจะเลิกกับใครจะคบกับใครใครจะกิ๊กคู่จิ้นคู่ส้นตีนอะไรผมไม่สนใจแม่งหรอกนะครับเอองั้นผมก็เลยไม่ค่อยรู้อาแต่นี่ผมฟังจากคอมเมนต์เข้ามานี่แล้วว่าแน็กชาลีเป็นดาราไทยเป็นมีแฟนเป็นผู้หญิงเกาหลี แล้วก็เลิกกันใช่ไหมครับแล้วพวกเราโกรธแค้นแทนไอ้แนทใช่ไหมไอ้แนทมันเป็นผู้ชาย ใช่ไหมมันเป็นผู้ชายช่างมันเป็นไรไม่สนใจอะไร ถ้าเพศชายยังไงก็ได้เปรียบฟันแล้วทิ้ง แต่ถ้ามันควายเขาหลอกเงินหลอกทองก็ช่วยไม่ได้ก็มันไปหลงเขาเองนี่ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่สนใจมันหรอกครับมันโง่ ใช่ไหมไอ้ยี่คบกันเวลามึงรักเขา ก็ทุ่มเทเขา แต่พอเลิกกันแล้วไงต่อครับ ตอนมึง เอิบกันกูก็ไม่เคยได้ดูคลิปมึงเลยวันนี้มึงเลิกกันแล้วจะให้กูไปอะไรอีกใช่ไหมครับเลอะเทอะสรุปผู้ชายควายผู้หญิงฉลาด แล้วก็ความจริงเป็นความเป็นสุภาพบุรุษนะครับ คือความเป็นสุภาพบุรุษ คุณมีสิทธิ์เลือกมากผู้หญิง ใช่ไหมครับใช่ไหมผู้ชายยังไงก็ได้เปรียบฉะนั้นการที่ผู้ชายถูกผู้หญิงหลอกช่างแม่งเถอะ แต่ผู้ชายอย่าไปหลอกผู้หญิงก็พอสำหรับผมนะ เออ ความเป็นผู้ชายแม่งได้เปรียบทุกประตู และยิ่งมึงเป็นดาราด้วย มึงมีสิทธิ์เลือกผู้หญิงได้มากมายมหาศาลคนไทยมึงไม่เลือกมึงไปเลือกสาวเกาหลีเพราะว่าหนึ่งไปด้วยกันไม่ได้ก็จบก็แค่นั้นเองก็ต่างคนต่างแยกย้ายจะไปอะไรกันนักหนาแล้ว เออใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีดาราเกาหลีมาหลอกลวงผู้หญิงไทยเออเงี้ยกูด่ามึงแน่ เออใช่ไหมมันจะไปอะไรกันนักหนากูจะไปโกรธแค้นอะไรก็ดาราไทยมันโง่เองเนี่ย มึงเป็นผู้ชายเลิกเลิกกันไปมันเองก็ไปหาใหม่ด้วยจะไปอะไรนักหนาจะมาฟูมไฟส้นตีนอะไร มันมีเรื่องเงินแน่นอนนะครับ ผู้หญิงมาชอบผู้ชายหนึ่งมึงหล่อมึงรวย ส่วนผู้ชายชอบผู้หญิงบางทีแม่ง จะหลอกฟัน จีบเล่นๆใช่ไหมเป้าหมายผู้ชายกับเป้าหมายผู้หญิงคนละเรื่อง ผู้ชายเห็นผู้หญิงก็ชอบไปหมด เขาได้แล้วก็อาจจะเบื่อแล้วก็เลิกอาจจะไม่ดูแล take care เอาผู้หญิงก็เจ็บใจช้ำใจส่วนผู้หญิงชอบผู้ชายก็โอเคมึงเป็นคนดีมึงเป็นคนหล่อมึงเป็นคนรวย อ่าแล้วก็ชอบมึงเพราะมึงหล่อรอดตัวไปมึงชอบเพราะมึงเป็นคนดีก็รอดตัวไปแต่ก็ชอบเพราะเงินมึงไอ้ก็ซวยไปนี่ใช่ไหม เออ ดังนั้นการคบกันผมบอกเลยว่ารักแท้ To love is not to give but to care นะครับ To love is not to get but to share โอ้รักแท้ไม่ใช่การให้ รักแท้คือการแบ่งปัน ใช่ไหมครับ มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต่าง ถ้ารักใครแล้วต้องทุ่มเทประเคนเงินทองให้ไม่ใช่เรียกว่ารักเขาเรียกว่าควาย นะความรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง มึงจะครอบครองก็ทำไมถ้ามึงดูแลเขาไม่ได้มึงก็ปล่อยเขาไปมีชีวิตที่ดีกว่าไม่ใช่เหรอใช่ไหมมึงแม่งจะพาเขามากัดก้อนเกลือเพื่ออะไรแต่ว่าฉะนั้นรักแท้ก็ไม่จำเป็นต้องครอบครองแค่คุณมีความปรารถนาดีห่วงหาทอนก็จบแล้วนี่คือความคิดของลูกผู้ชาย ส่วนผู้หญิงเขาผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องการผู้ชายที่ดีมาดูแลปกป้องเขา เออใช่ไหมผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับจะต้องการคู่ชีวิตที่ดีมีความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ผู้ชายไปเรื่อยเปื่อย แต่ผู้หญิงเนี่ยครับผมเชื่อถ้าผู้หญิงเลือกได้อยากมีแฟนคนแรกก็อยากจะอยู่ด้วยกันไปจนฟ้าดินสลายถ้าเจอผู้ชายคนดีโชคดีแล้วก็อยู่ด้วยกันจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรผมเชื่อผู้หญิงอยากต้องการแบบนั้นแต่ส่วนผู้ชาย จีบดัก จริงไหมครับ ชีวิตผมสมัยก่อนก็เละเตะตุ้มเป๊ะมาตลอดผมทำผู้หญิงช้ำใจมาก็เยอะ ผมเลยเข้าใจว่าเออผู้ชายยังไงก็ได้เปรียบดังนั้นผู้หญิงนี่นะถ้าเกิดเจอผู้ชายคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวของชีวิตเนี่ยคือคนที่โชคดีที่สุดแต่ผู้ชายผมไม่เชื่อเลยว่าจะเจอใครแล้วแม่งเจอแล้วจะเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวในชีวิตนะ เออในความรู้สึกของผมนะครับผมเกิดมาจากครอบครัวที่แตกแยกผมเกิดมาจากครอบครัวที่แม่เป็นคนเลี้ยง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ต้องปกป้องเพศหญิง เพราะเพศชายมัน เลื่อยเปื่อย นะนั้นผมอาจจะผิดก็ได้นะแต่ผมคิดในมุมแบบนี้จริง คุณเป็นลูกผู้ชาย ไม่ตายหาใหม่ได้แต่ผู้หญิงบางทีเขาลำบาก นะถ้าเกิดคุณไปคบกันตั้งแต่ตอนแรกครับแล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ประเภทหิวเงินคุณก็ควรจะตีตัวออกมาแต่ถ้าเขาหิวเงินแล้วคุณยังไปประเคนใส่เขาเพื่อจะเอาชนะใจเขาด้วยเงินทองคุณก็คือควาย โอเคไหมผมชัดเจนตรงไปตรงมานะสรุปผู้ชายควายผู้หญิงฉลาด วันนี้เลิกกันแล้วก็ทางใครทางมันจบอย่ามาเป็นประเด็นดราม่าไม่ใช่เรื่องของเรา เวลามันเอากันมันก็ไม่เคยแบ่งเรามันไม่เคยส่งคลิปให้เราดูซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับ ได้เงินก็เงินผู้ชายก็ไม่ใช่เงินคุณคุณจะไปเดือดร้อนอะไร ผู้หญิงก็มีฝีมือที่สามารถ หลอกแดกผู้ชายควายคนหนึ่งได้แค่นั้นเอง ใช่ <laughs> ไหม อ้าวจบนะ